สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด คลื่นแห่งบ่อโบราณ ที่ตำหนักเทพแผ่นดินใหญ่มีเพียงขุนนางหญิงที่มีพลังสมาธิขั้นเซียนเท่านั้นที่จะถูกเรียกว่าเทพสาว เทพสาวผู้กุมชะตาชีวิตก็คือผู้นำเทพสาวที่อยู่ในตำหนักเทพ นางมีฐานะสูงส่งและอำนาจที่ยิ่งใหญ่มาก สามารถเทียบชั้นกับราชาสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ทั้งแปดได้เลย พระสนมเซียนเป็นเทพสาวผู้กุมชะตาชีวิตของตำหนักเทพแผ่นดินใหญ่ และยังเป็นหนึ่งในจิ๋วเทียนส่วนหนูอีกด้วย ชื่อเสียงเลื่องลือ นางไม่ได้ด้อยไปกว่าเซียนสายต่อสู้อย่างช้างหลันหรือเซียนหนังสือสามารถความสามารถเลย จางลั่วเฉินหลับตาลงเขาครุ่นคิดหาคำตอบจากนั้นเขาก็ยิ้มออกมาอีกครั้ง คนของราชสำนักมาที่ทะเลสุญญจันทรา ที่แท้ก็มีความเกี่ยวข้องกับตำหนักเทพแผ่นดินใหญ่นี่เอง ระดับพลังสมาธิของพระสนมเซียน ระดับพลังสมาธิของพระสนมเซียนไม่ได้ด้อยไปกว่าเซียนหนังสือสามารถความสามารถเลย หากนางพบร่องรอยของเจ้าและข้า จะต้องจับตัวพวกเราไว้อย่างแน่นอน ด้วยพลังของพวกเราในตอนนี้ไม่ใช่คู่มือของนางเลยฮวงเยียนเฉินได้คิดจะเตือนให้จางลั่วเฉินออกไปจากที่นี่เพราะทั้งสามฝ่ายที่ยิ่งใหญ่ทั้งราชสำนักเผ่าโลหิตอมตะและเขามังกรบรรพบุรุษต่างก็เห็นจางลั่วเฉินเป็นศัตรูที่ต้องกำจัดทิ้งทั้งสิ้น ขอเพียงจางลั่วเฉินปรากฏตัวออกไปเขาจะต้องถูกล้อมโจมตีอย่างแน่นอน การเผชิญหน้ากับยอดฝีมือมากมายขนาดนี้ ไม่ต้องกล่าวถึงจางลั่วเฉินคนเดียวเลยแม้จะมีจางลั่วเฉินถึงสิบคนก็อาจจะเกิดความพินาศขึ้นก็ได้ เป้าหมายที่จางลั่วเฉินเข้ามายังเกาะมังกรเพลิงก็คือการเอาวิญญาณมังกรเพลิง หากเป็นเพราะหวาดกลัวต่ออันตรายและล่าถอยกลับไปมันไม่ได้เสียไปแค่โอกาสที่ดีเท่านั้นยังทำให้สภาพจิตใจของเขาเกิดผลกระทบตามไปด้วย จางลั่วเฉินกล่าว ราชสำนักเผ่าโลหิตอมตะและเขามังกรบรรพบุรุษ แน่นอนว่ามียอดฝีมืออยู่มากมายและยังเห็นข้าเป็นศัตรูด้วยแต่พวกเขาก็เป็นศัตรูกันเหมือนกัน พวกเขาไม่อาจจะร่วมมือจัดการข้าได้อย่างแน่นอนและอีกอย่างข้ามีไพ่ตายสำคัญอยู่ข้าไม่ได้เป็นลูกพลับที่อ่อนนุ่ม ในกำมือของพวกเขาเสียหน่อย แล้วจางลั่วเฉินก็หันไปสบตาฮวงเยียนเฉินด้วยสายตาแข็งๆเขากล่าว จะออกไปหาเซียวเฮยก่อน รอให้ข้าเดวิญญาณมังกรเพลิง และพวกเราก็ออกมาจากเกาะมังกรเพลิงนี้ด้วยกัน เจ้าอยากให้ข้าออกไปงั้นเหรอฮวงเยียนเฉินดวงตาเปล่งประกายนางกัดริมฝีปากเบาๆแล้วกล่าวอย่างเคืองๆว่า เจ้าทิ้งข้าไว้ที่สุสานกระบี่หมิงหวังและมาที่ทะเลสุยันจันทราเพียงลำพัง เรื่องนี้ข้ายังไม่ได้เอาเรื่องเจ้าเลยนะ เจ้ายังคิดที่จะให้ข้าออกไปข้างนอกอีกงั้นเหรอ จางลั่วเฉินไม่ค่อยได้เห็นท่าทางที่น่าสงสารของฮวงเยียนเฉินสักเท่าไหร่ ใจของเขาจึงกระตุกเล็กน้อย แต่เขายังคงกล่าวอย่างเด็ดขาดว่า ที่นี่อันตรายมากจริงๆ เมื่อข้าได้วิญญาณมังกรเพลิงแล้ว ข้าสามารถใช้พลังเคลื่อนย้ายมิติออกไปจากที่นี่ได้ทุกเมื่อ หากว่าเจ้ายังอยู่ มันจะทำให้ข้าเป็นห่วงเจ้านะ ท่าทางที่น่าสงสารจางหายไป ฮวงเยียนเฉินเชิดหน้าขึ้น และนางก็กล่าวอย่างเย่อหยิ่งว่า เจ้าจะดูถูกข้าเกินไปหรือเปล่า ข้ามีตาประจำตัวทายาท อานุภาพของตาประจำตัวทายาทแข็งแกร่งขนาดไหนเจ้าก็เคยเห็นมาแล้ว ข้าอ่อนแอเหมือนที่เจ้าคิดจริงเหรอ อีกอย่าง เมื่อกี้หากว่าข้าไม่ช่วยเจ้าออกมา เจ้าก็คงจะถูกราชสำนักจับตัวไปแล้ว ดังนั้นเจ้าก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับที่เจ้าคิดเอาไว้ และเจ้ายังต้องการคนคอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆกายของเจ้าด้วย จางลั่วเฉินไม่สามารถตอบโต้กลับไปได้ เขาทำได้เพียงมองใบหน้าของฮวงเยียนเฉินด้วยสีหน้าแปลกๆเท่านั้น มองข้าทำไม หรือที่ข้ากล่าวไปทั้งหมดมันไม่มีเหตุผลเหรอ ฮวงเยียนเฉินจ้องมองจางลั่วเฉินด้วยสายตาเย็นๆ ไม่มีอะไร แค่แค่รู้สึกว่า นิสัยของเจ้าเปลี่ยนแปลงไปทุกเวลา เดี๋ยวก็เหมือนหญิงสาวที่อ่อนแอ เดี๋ยวก็เหมือนหญิงสาวที่ไม่มีเหตุผล แล้วเดี๋ยวก็กลายเป็นราชินีที่สูงศักดิ์ จางลั่วเฉินกล่าว งั้นเหรอ ฮวงเยียนเฉินตะลึงเล็กน้อย แล้วกลับสังเกตอะไรได้บางอย่าง นางรีบก้มหน้าลงทันที และแสดงสีหน้าครุ่นคิดออกมา จางลั่วเฉินมีความสนใจขึ้นมา เขากล่าว เจ้าบอกความจริงข้ามาดีกว่า เป็นเพราะการฝึกฝนไม่เกิดปัญหาใช่ไหม หรือเป็นเพราะระดับเพิ่มมาขึ้นเร็วเกินไป จิตใจเลยไม่มั่นคง จะทำให้เกิดจิตใจมารขึ้นมานะ ฮวงเยียนเฉินเงยหน้าขึ้นและจ้องมองจางลั่วเฉิน และทุบลงไปที่หน้าอกของเขา นางกล่าว แม้ว่าจะมีจิตใจมารจริงๆ แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการฝึกฝน จะต้องเป็นเพราะเจ้าที่ทำให้ข้าโกรธ และยังไงข้าก็ไม่สนใจแล้ว ในเมื่อเจ้าจะเอาวิญญาณมังกรเพลิง ข้าก็จะเอาวิญญาณมังกรเพลิงด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นข้าจะไม่ออกไปจากที่นี่ เสียงไพเราะเดินมาจากด้านหลังของฮงเยียนเฉิน ข้าด้วย ข้าก็ต้องการวิญญาณมังกรเพลิงเหมือนกัน ชิงม่อเดินออกมาจากลาวาสีแดงด้วยท่าทางสบายๆ ใบหน้าของนางแดงระเรื่อ ชิงม่อดูเหมือนจะเป็นหญิงสาวที่อ่อนแอ แต่จางลั่วเฉินกลับรับรู้ได้ถึงไอพลังที่แข็งแกร่งบนร่างกายของนาง ชิงม่อ เจ้าเลื่อนขึ้นไปเป็นเซียนระดับปฐพีล่องลอยแล้วเหรอ จางลั่วเฉินสงสัยเล็กน้อย ชิงม่อเม้มปากเหมือนร้อนตัว และกล่าวเสียงเบาๆว่า ใช่แล้ว ในที่สุดข้าก็เลื่อนระดับเสียที ต้องรู้ว่าตอนที่ชิงม่อเป็นเซียนระดับสูง นางก็สามารถสู้กับเซียนระดับปฐพีล่องลอยได้อย่างเสมอภาคแล้ว ตอนนี้นางเริ่มไปเป็นเซียนระดับปฐพีล่องลอยแล้ว ไม่รู้ว่าพลังของนางจะแข็งแกร่งมากขนาดไหน หากนางใช้พลังของนางดีๆ ไม่แน่ว่านางอาจจะสามารถกลายเป็นยอดฝีมือได้เลย แต่เมื่อจางลั่วเฉินเห็นท่าทางขี้กลัวของชิงม่อแล้วเขาก็ส่ายหัว นางเลื่อนขั้นไปเซียนระดับปฐพีล่องลอยแล้ว นางกลายเป็นยอดฝีมือระดับสูงไปแล้ว แต่ก็ยังคงไม่มีความกล้าหาญเลย และจะไปทำเรื่องใหญ่อะไรสำเร็จได้ล่ะ หากจางลั่วเฉินมีระดับพลังเหมือนกับนาง เขาคงจะพุ่งเข้าไปฆ่าคนเหล่านั้นแล้ว จะต้องหลบๆซ่อนๆเหมือนตอนนี้ทำไม หรือจะสรุปได้ว่าเป็นเพราะการฝึกฝนต่ำเกินไป ไม่มีจอมยุทธคนไหนที่แค่เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นเซียนระดับกลางแล้วจะสามารถกวาดล้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ ความจริงแล้ว จุดสำคัญก็เป็นเพราะมารมังกรกลืนสวรรค์และทายาททั้งเก้านั้นตามมาอย่างใกล้ชิด พวกเขาทั้งหมดรู้เหตุผลของคำว่าไม่ก้าวหน้าก็ต้องถอยหลัง พวกเขาจึงจำเป็นต้องฝึกฝนอย่างสุดชีวิต หากว่าจางลั่วเฉินไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภาพที่ปรึกษาฟ้าดิน และฝึกฝนทั้งร่างกาย สายต่อสู้ พลังสมาธิ สายกระบี่ กาลเวลา และมิติไปพร้อมๆกัน ด้วยความเร็วในการฝึกฝนระดับนี้ เขาคงไม่สามารถที่จะควบคุมพลังของตัวเองได้ และคงจะที่จะทิ้งห่างจากพวกเขาไปได้ ก็ได้ พวกเจ้าอยู่ต่อก็ได้ แต่ไม่ว่าจะทำอะไร พวกเจ้าก็ต้องฟังข้า จางลั่วเฉินกล่าว ขอเพียงเจ้าไม่ให้ข้าจากไป ไม่ว่าอะไรข้าก็ทำได้ เจ้าบอกว่ายังไงข้าจะทำอย่างนั้น หงยินเฉินยิ้มมุมปาก นางแสดงสีหน้าดีใจออกมา ด้านล่างแท่นบูชา เทพสาวผู้กุมชะตาชีวิต เบือนสายตากลับไป แล้วหลบซ่อนตัวอยู่ในหมอกสีขาวต่อไป ว่านฮาวาอี้ยืนอยู่ข้างหมอกสีขาวนั้น นางเลยถามว่า ท่านเทพเจออะไรงั้นเหรอ จิตสำนึกสายหนึ่งพุ่งเข้าไปในหัวของว่านฮาวาอี้ นอกจากราชสำนัก เขามังกรบรรพบุรุษ และเผ่าโลหิตอมตะแล้ว ยังมียอดฝีมือจากฝ่ายอื่นหลบซ่อนตัวอยู่ และมีพลังที่แข็งแกร่งมากอีกด้วย ว่านฮาวาอี้หันไปจ้องมองระวารอบๆตัวด้วยสีหน้าตึงเครียด สามารถทำให้เทพสาวผู้กุมชะตาชีวิตประเมินว่าแข็งแกร่งมากได้ จะต้องเป็นผู้ที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เขาเป็นเซียนเทพจากที่ไหนกัน จากนั้นว่านฮาวาอี้ก็บอกเรื่องนี้ให้ฉิวว่านซุย ซุยหัน ปู้เฉียนฝานรับรู้ ทันใดนั้นเซียนของราชสำนักทุกคนก็เพิ่มความระมัดระวังขึ้นมาทันที ฉิวว่านซุยก้าวเดินไปด้านหน้าสามก้าว ทุกๆก้าวมีระยะทางมากถึงสามสิบจ้าง เมื่อยืนอย่างมั่นคงแล้ว เขาก็กล่าวว่า เป้าหมายของทุกคนที่มายังเกาะมังกรเพลิงแห่งนี้ก็คือวิญญาณมังกรเซียน ไม่จำเป็นต้องมาคุมเชิงกันหรอกใช่ไหม หืม ไทซื่อหวังมีความเห็นอะไรงั้นเหรอ รัชทายาทแห่งฉีเทียนยิ้มออกมา เขาแบกโล่กำบังอัคระเสือเอาไว้บนหลัง พลางเดินออกมาด้วยท่าทางที่เคร่งขรึม ยืนอยู่ตรงหน้าของฉีว่านซุย กระตุ้นให้วิญญาณเซียนออกมาก่อน แล้วใช้ความสามารถของแต่ละคนเพื่อแย่งชิงเป็นไง ฉีว่านซุยกล่าว รัชทายาทแห่งฉีเทียนกล่าว หมายความว่าจะไม่สู้กันชั่วคราวงั้นเหรอ อย่างน้อยก็ไม่ควรจะเกิดการต่อสู้ที่วุ่นวายขึ้นในชั้นใต้ดินของเกาะมังกรเพลิง ที่นี่เป็นเขตแดนสุริยันของทะเลสุริยันจันทรา หากมีคลื่นพลังเซียนมากเกินไป ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดเรื่องอันตรายอะไรขึ้นบ้าง เมื่อถึงตอนนั้นทุกคนคงจะต้องตายอยู่ที่นี่ ฉีว่านซุยกล่าว เมื่อได้ฟังดังนี้ รัชทายาทแห่งฉีเทียนก็แสดงสีหน้าเคร่งขรึมออกมา และพยักหน้าเบาๆ จากนั้นสายตาของรัชทายาทแห่งฉีเทียนและฉีว่านซุยก็หันไปมองทางมามังกรกลืนสวรรค์ มามังกรกลืนสวรรค์กล่าวเสียงเย็นออกมา ข้าไม่มีข้อเสนอ แต่ถ้าหากว่าผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติจางเฉินปรากฏตัวออกมาข้าจะต้องจัดการเขาให้ได้ หากพวกเจ้าไม่อยากจะตายมาถึงตอนนั้นทางที่ดีก็หนีออกไปให้เร็ว ไม่ใช่ว่าจางลั่วเฉินตายเพราะสายฟ้าขั้นเป็นตายแล้วเหรอ ว่านฮวาอี้กล่าว มามังกรกลืนสวรรค์แค่หัวเราะฮือๆออกมาเท่านั้นเขาไม่ได้ตอบคำถามของว่านฮวาอี้แต่ก็กล่าวมาว่า วิญญาณมังกรเพลิงอยู่ที่ด้านล่างของบ่อโบราณแห่งนั้น มันเต็มไปด้วยพลังที่ร้อนแรงของทะเลสุริยันจันทราและพลังแห่งเทพมังกร และตอนนี้วิญญาณมังกรเพลิงก็มีจิตวิญญาณและไหวพริบ หากใช้วิธีการทั่วไปไม่สามารถที่จะกระตุ้นให้พวกมันออกมาได้หรอก เซียนโลหิตระดับกลางของเผ่าโลหิตมตากล่าว ทำไมไม่ลงไปในบ่อโบราณและเอาวิญญาณมังกรเพลิงออกมาเลยล่ะ ลงไปในบ่องั้นเหรอ มามังกรกลืนสวรรค์จ้องมองพวกเขาด้วยสายตาดูแคลนแล้วกล่าว งั้นเจ้าก็ลองดูสิ เซียนโลหิตคนนั้นไม่กล้าเขาจึงรีบปิดปากตัวเองทันทีและไม่กล้ากล่าวอะไรออกมาอีก งั้นข้าขอลองดูหน่อย หมอกสีขาวกลุ่มหนึ่งพุ่งออกมาท่ามกลางเซียนของราชสำนัก ทันใดนั้นก็สามารถมองเห็นร่างงามร่างหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางหมอกขาวเหล่านั้น จากนั้นก็ค่อยๆลงไปที่แท่นบูชาและก้าวเดินลงไปในบ่อทีละก้าวทีละก้าว สายตาของเซียนของเขามังกรบรรพบุรุษและเผ่าโลหิตอมตะจ้องมองพระสนมเซียนเป็นตาเดียวอมนุษย์เซียนของเขามังกรบรรพบุรุษตัวหนึ่งกลายเป็นร่างคนที่หลังมีปีกมังกรเงินคู่หนึ่ง เขาคือนายน้อยของเผ่ามังกรนภาชื่อว่าเย่หวง ตอนนี้สายตาของเย่หวงมีแววตาแปลกๆเขากล่าว อุณหภูมิของแท่นบูชาน่ากลัวมากก่อนหน้านี้ข้ายังไม่ได้ขึ้นไปบนแท่นบูชาก็ถูกกดดันจนต้องล่าถอยออกมานายเป็นใครกันทำไมถึงสามารถขึ้นในบนแท่นบูชาได้ แล้วยังกล้าเข้าไปใกล้บ่อโบราณนั่นอีก หมามังกรกลืนสวรรค์ถลึงตาโตเขารู้สึกเหนือความคาดหมายเป็นอย่างมาก ในตำนานแม้แต่เซียนระดับสัจจะหากเข้าไปใกล้บ่อโบราณก็ยังถูกเผากลายเป็นจุดไปได้ หรือว่าหญิงสาวเผ่ามนุษย์คนนั้นจะแข็งแกร่งกว่าเซียนระดับสัจจะอีกหรือ เนื่องจากอุณหภูมิสูงมาก หมอกขาวที่ปกคลุมร่างกายของพระสนมเซียนจึงบางลงมันเผยให้เห็นเรือนร่างที่งดงามเอวบางขาเรียวยาวนางสวมชุดขุนนางสีขาว มือซ้ายของนางถือขวดหยกเอาไว้ส่วนมือขวาก็ถือไข่มุกสีขาวเม็ดหนึ่งเอาไว้ น้ำหมิงตงพันปีหนึ่งหยดคงเพียงพอที่จะทำให้วิญญาณมังกรเพลิงตื่นขึ้นมาได้ในที่สุด พระสนมเซียนกล่าวมาเบาๆภายในไข่มุกสีขาวเม็ดนั้นก็คือน้ำหยดหนึ่ง สิ่งของที่มีความเย็นเยือกที่สุดในตำนาน น้ำหมิงตงพันปี นางยกแขนขึ้นและดีดนิ้วเบาๆทันใดนั้นเองไข่มุกสีขาวก็ลอยออกไปแล้วตกลงไปในบ่อโบราณ ตุ้ม ราวกับมีน้ำเย็นหนึ่งหยดลงไปในหม้อน้ำเดือดๆด้านล่างของบ่อโบราณมีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวและที่ห้องใต้ดินแห่งนี้ก็เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรงด้วย หรืออาจจะกล่าวได้ว่าเกาะมังกรเพลิงกำลังสั่นไหว กระทั่งได้ยินเสียงคำรามของมังกรเลย แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ